แยกส่วนให้แอร์เน่าแอร์ไหล แล้วก็เวลาที่มันทำรีโมทถ้าไม่มีรีโมทก็จะไม่ทำงาน ก็คือเหยียบปุ่มสตาร์ทให้ก่อน ถูกต้องครับ โอเคจะขอเริ่มจากนี่ก่อนแล้วกัน
เอาเลยครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ก็ผู้จัดการณรงค์เดชนะคะ ก็มาอธิบายการใช้งานเรื่องรถนะคะสำหรับระบบ มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ตัวรุ่นแก๊สคันนี้นะคะ ด้วยว่าระบบ option นะคะ จะเยอะนิดนึง ก็วันนี้พี่ก้อยก็ส่งมอบเจ้า Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า รุ่นแก๊สสีดำแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่รอมาระยะหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เข้าส่งมอบให้กับคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังขอมองหาโปรโมชั่นดีๆนะคะทักหาพี่ก้อยอีซูซุลพบุรีหน้าขนส่งโบนะคะ ถามหาพี่ก้อยได้เลยนะคะ การันตียอดขายนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของศูนย์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังการอธิบายการใช้งานเรื่องรถกันต่อค่ะ
เปลี่ยนหรือว่าถอยกลับ ถ้าเปิดฝาท้ายแตะรีโมทได้เลย กดค้าง อ่า จะของหลังรถแล้วอยู่ในบ้านนะ เปิดฝาท้ายมีที่รีโมท แล้วก็ไปที่ เดินได้นี่เลยครับ ตัวนี้มันจะมีเขาเรียก step sensor นะครับก็คือว่ารัศมีเดินเข้าไป แล้วก็ถอย แค่นี้ครับ ถ้าสังเกตเสียงเสียงมันจะเบาถ้าเราสังเกตจะมีเสียงติ๊ดนิดนึง ใกล้ไป ห่างไปก็ใช้งานไม่ได้ ก็อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่ามันมีสวิตช์เปิดปิดที่ประตูก็ตรงนี้ แต่ตัวนี้สามารถปรับระดับได้สามารถเปลี่ยนระดับเองได้ นี่ครับแล้วก็รูรูเสียบยางอะไหล่เพราะยางอะไหล่ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ถามแอร์แล้วก็เอาที่แอร์เลยแล้วกัน
อ่า
ตอนนี้อุณหภูมิแอร์รุ่นนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้
ครับ
นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษนะครับยิ่งที่ผ่านมามีประเด็นกันนิดนึง
ครับ
คือพออากาศมันเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะทำเป็นฮีเตอร์เลย
ครับ
มันมีฮีเตอร์ในตัวด้วยนะครับ
อืม ครับ
อุณหภูมิภายนอกกับอุณหภูมิภายในรถเนี่ยต้อง balance กัน ถ้าไม่ balance กันนะครับที่ผ่านมาในอุณหภูมิมันถึงไปแตะถึงขนาด สิบแปด สิบเก้า องศา
ครับ
แล้วเราเปิด ยี่สิบสอง นะมันมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ นะครับมองว่าสิ้นเปลือง
อืม
มันก็เลยทำเป็นฮีเตอร์มาให้
อ๋อ
จะเป็นลมร้อน
ลมลมร้อนออกมา
ใช่หรือถ้าไม่งั้นอ้างอิงมันจะดูองศาจากภายนอกได้นะครับ
ครับ
ถ้าสังเกตนะครับถ้าแอร์เป็นลมร้อนปุ๊บเนี่ยให้เราลองปรับองศาลงมาดู
อ๋อใช้ตัว